มา บล็อกกับเกมเจแปน นะเราไปเล่นเลยกัน โอ้โหอะไรสักขนลุกเลย จะขี้แล้วตรงนี้ อ่ะปรับเป็น เดี๋ยวนะมาคอยกดเมาส์ เฮ้ย นะเมื่อเรามา เล่นเกมเรามันเกมชื่อว่า Japan นะครับ มา ผมจะมาลองเล่นที่จริงผมเล่นด่านนั่นไปก่อนนะมันก่อนหน้านี้อะ ใช่ปะนะ โอ้โห โอ้ย ขอปิดเกมก่อนเลยอ่ะ ไม่กล้า โอ้โหเล่น โหแม่ง ขนลุกอ่ะ ทุกคนนั่งขนลุกจัด เริ่มเกมมานะขนลุกอ่ะ ขอเปลี่ยนกัน แล้ววันนี้ที่บอกว่าอารมณ์ดีพอเข้าไปในห้องประชุมสภา วันนี้ก็คุยเรื่องอื่นๆปกตินะคะเรื่องความเดือดร้อนพี่น้องประชาชน
อ่ะนะครับ
เห็นบอกเดินสะพัก
เดี๋ยววันนี้นะครับก็
สส เกือบทั้งห้องประชุม แล้วก็บรรยากาศก็ยิ้มแย้ม
โล
ใช่ใช่
ผมบอกให้ add ชื่อมาได้ อ่ะ ผมบอกว่า add ชื่อมาได้นะนี่ โอเค มันเป็นเกม Roblox นะครับ เดี๋ยว นี่ map อะไรเนี่ย
ช่วงเช้าวันนี้ไปถึงเร็วมากไปถึงแต่เช้าเลยเก้าโมงนิด